โอ้ย ทุกคนไอเข้าเมืองมาซื้อของ ไอมาเจอดอกไม้กำลังเบ่งบาน อยู่ริมถนน นี่เลย ตลอดเส้นทางเลยนะคะ เนี่ยดู สวยมาก ยาวไปถึงนู่น การกินไอติมครั้งแรกของปี First glass อร่อยไหม
อืม
<laughs>
อร่อย
ออนซอนแดดจ้ะ อืม อร่อย อันนี้มันจะเปรี้ยวๆหน่อย Vill du smaka? Jättegott. อืม ทุกคนดอก cherry blossom ในเมืองโกเทนเบิร์กบานแล้วอะค่ะ โห ไอ้นัดน้องต้อยว่าจะมาชมดอกไม้วันที่หนึ่งพฤษภา น่าจะไม่ทันแล้วอะทุกคน มันบานแล้วอะค่ะ นี่ ดู บานแล้ว โอ้ ไม่ทัน วันนี้เข้ามาซื้อเนื้อซื้อผัก พี่ขุนเดินนำหน้าไปแล้ว พี่ขุนทำงานห้าโมงเย็น ตอนนี้อีกยี่สิบนาทีห้าโมงเย็น <laughs> ยังไปไม่ถึงที่จอดรถเลยทุกคน <laughs> นางหันมามอง เมียเดินตามหรือเปล่า อยากจะบอกว่าวันนี้แดดดีนะคะ สิบห้าสิบหก องศาทุกคน ผู้คนในเมืองโกเทนเบิร์กเยอะมาก ทุกคนออกมารับแสงแดดแล้วก็ชมดอกไม้กันค่ะ <laughs> แล้วไอกับพี่ขุนก็กินไอติมเป็นครั้งแรกของปีนี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ หวังว่าคงจะไม่สายเกินไปนะคะ ไอมาช้านิดนึงแต่ก็มาแล้วนะคะ เพราะว่าไอหายไปทำงานหลายวันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไออะไม่ค่อยสบายนะคะ ทุกคนช่วงนี้ไอเอ่อเป็นอาการของคนเลือดจะไปลมจะมานะคะ มันก็เลยมีอาการแบบเป็นอื่นๆเป็นเป็นเวียนหัว อยากจะอาเจียนบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะเอ่อ ไอก็ยังไม่ได้จองเวลาที่จะไปพบแพทย์นะคะเผอิญไอก็ทำงานยาวมานะคะสี่วันติดกันเนาะก็พยายามที่จะทำงานนะคะ ทุกคนคือแบบมันไม่ได้ป่วยแต่มันมันเกิดอาการที่อยู่ในร่างกายเรานี่แหละ เราจะรู้ตัวดีสำหรับใครที่อยู่ในช่วงวัยทองอ่ะจะเข้าใจความรู้สึกที่ไอกำลัง กำลังพูดให้ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งมันมันไม่ได้ป่วยนะทุกคน <laughs> แต่มันเหมือนแบบเราแรงกำลังความกระปี้กระเป๋าที่เราเคยมีอ่ะมันหายไปนะคะ มันเป็นช่วงนะคะ เป็นช่วงนะคะ ก็หวังว่ามันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมันจะมันจะหายไปโดยเร็วพลันนะคะ ความหมายคือถ้าสมมุติว่า เอ่อเลือดมันยังไม่หมดก็คืออยากให้อาการแบบนี้มันหายไปเร็วๆนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไออาจจะไปหาหมอฝังเข็มนะคะ ไปปรึกษาเขาว่าจะมียาสมุนไพรอะไรไหม เพราะว่าไอปรึกษาเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ คนที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยอายุเขาห้าสิบสองเนาะเขาก็บอกไอว่าถ้านัดเวลาจองเวลาไปหาหมอที่นี่ อ่าสิ่งที่ดีก็คืออ่าแล้วเราได้ตรวจเลือดตรวจความดันนะคะ วัดความดัน แต่ว่าการที่จะจ่ายยาเนี่ยมันมันไม่มีอะไรหรอกไอกี้เขาบอกไอนะ ก็คือจะเป็นยาฮอร์โมน หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำให้อารมณ์เรามัน เสถียรมันดีขึ้นทำให้ร่างกายกระปี้กระเป๋านะคะ แต่คิดว่าเขาอาจจะต้องให้ฮอร์โมนนะคะ เพราะไอก็ไปสืบ ความมาจากหลายๆคนแล้วในเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในวัยห้าสิบอัพนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่ามันก็จะได้ยาฮอร์โมนนั่นแหละนะคะ แต่ทุกคนก็บอกว่ามันก็เป็นยาเคมีนะไอกี้ทางที่ดีอะเราไปหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเป็นธรรมชาติดีกว่า ไอก็เลยคิดว่าจะไปปรึกษาหมอฝังเข็มนะคะ ทุกคน โอเค วันนี้ไอก็อยากจะมาอวยพรนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ไอก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะ ดลบันดาลให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทำงานทำกิจการงานใดนะคะ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะสำหรับใครที่ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดี ยังอยู่ในสถานสถานการณ์ที่ล้มลุกคลุกคลานไอก็ขอให้ทุกคนลุกขึ้นมายืนได้นะคะ แล้วเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงค่ะ นะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สาธุ โอเคนะคะทุกคน
ก็ไอได้ถ่ายคลิปวิดีโอตอนไออยู่ในเมืองให้ทุกคนดู คือตอนที่ไอถ่ายรูปดอกไม้ที่มันอยู่ตามริมทางอ่ะ จะบอกว่าไอรีบรีบเพราะอะไร พี่ขุนเขาปล่อยไอลงจุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะเอารถไปจอด แล้วพอดีวันนี้คนในเมืองเยอะมากนะ การจราจรติดขัดไปหมดเลย พี่ขุนก็กลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถที่อยู่ใกล้ๆร้านไทยนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆร้านเอเชีย แกก็เลยต้องเอารถไปจอดอยู่ไกลหน่อย แล้วแกก็เลยกลัวว่าไอจะเดินไกล เพราะว่าไออะอาการยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ ไอก็เลยเอ่อ เดินลงจากตรงจุดนั้นใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็เดินฝ่าดงดอกไม้ไปแล้วแบบมันอดใจไม่ไหวจริงๆอะทุกคนก็เลยต้องถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ ซึ่งไออะบอกว่าไม่มีเวลาเพราะว่าไออะจะต้องรีบไปถึงร้านนะคะเอเชียเพราะพี่ขุนบอกว่าจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปหาที่ร้านก็กลัวว่าถ้าเรามัวแต่ถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่ขุนไปที่ร้านก็ไม่เจอเราใช่ไหมก็เลยเออนั่นแหละทุกคนก็เก็บคลิปเก็บอะไรมาฝากเล็กๆน้อยๆพอได้ให้พอได้ให้เห็นบรรยากาศในเมืองโกเทนเบิร์กตอนนี้ว่ามันแบบมันมันมันทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น พอมันมีแสงแดดแล้วดอกไม้มันเริ่มเบ่งบานอะทุกคนความมีชีวิตชีวามันได้กลับมาแล้วนะคะไอก็รู้สึกเออดีขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะแล้วก็
ได้ไปนั่งกินไอติมเนาะก็รู้สึกว่าอารมณ์จะดีขึ้นนะคะ แต่จริงๆไอก็ไม่ได้อารมณ์เสียนะอาการวัยทองของไอคือไอไอเวียนหัวไอจะอาเจียนแค่นั้นแหละ นะคะ โอเคเดี๋ยวไอจะให้ดูว่าวันนี้ไอไปได้อะไรมาบ้างนะคะที่จริงก็ ความตั้งใจจะไปซื้อมะละกอไออยากกินตำมะละกอนะคะแต่ไอก็พอดีมันอยู่ใกล้ๆตลาดขายเนื้อ เนื้อสดไงไอก็เลยไปได้เนี่ยค่ะกระดูกหมูมา โลกว่านะคะเอามาไว้ต้มน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ กระดูกหมูนะคะไอเขา ตัดแบ่งให้นะคะแล้วก็ได้เนื้อมาค่ะทุกคน มันเป็นเนื้อส่วนเอ่อ ส่วนไหนไม่รู้ที่น้องต้อยเคยบอกว่าตัวนี้เอามาทำเป็นเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ย มันจะเลิศมากนะคะมันจะมีมันติดด้วยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไอให้เขาชั่งให้หนึ่งกิโลนะคะ อืม หนึ่งกิโล แล้วก็ตัวนี้เป็นโอ้แม่ เนื้อร่วงตัวนี้เป็นตับหมูค่ะทุกคนเดี๋ยวมันเลือดมันจะหยดหน่อยไม่ฉีกให้ดูนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเนื้อบดค่ะเนื้อผสมหมูนะคะบดนะคะอันนี้อยู่ประมาณครึ่งกิโลนะคะเอามาเอามาไว้ทำซอสพาสต้านะคะอ่ะโอเค เนื้อก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดู สินค้านะคะของจากร้านเอเชียนะคะ เป็นมะละกอค่ะนี่คือสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ของพวกนี้จะบอกว่ามันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังเป็นของเก่าอยู่เพราะว่าของใหม่เขาจะวางขายพรุ่งนี้วันอังคารแต่ว่าวันพรุ่งนี้วันอังคารไอมีนัดกับหมอฟันไอก็เลยจะไปไหนไม่ได้แล้วนัดได้เวลานัดตอนสี่โมงเย็นอะเป็นเวลาที่ไม่ดีเลยอะทุกคนเออจะไปไหนก็ห่วงแต่จะไปหาหมอฟันนะคะ ก็ได้ขึ้นช่ายนะคะทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะต้องกินกับขึ้นช่ายจะเข้ากันดีที่สุดนะคะ แล้วก็ เอ่อได้ผักบุ้งค่ะเป็นผักบุ้งจีนนะคะหนึ่งแพ็ค แล้วก็เครื่องตุ๋นค่ะทุกคน เครื่องตุ๋นเครื่องพะโล้เครื่องทำเนื้อเปื่อยนะคะ แล้วก็มะเขือค่ะ จริงๆมะเขือนี่มันเหลือหลายแพ็คนะ แต่นี่ก็ไม่กล้ามาเยอะเพราะว่ากลัวว่าไส้ข้างในมันจะดำและจะเสียดายเงินนะคะ เพราะว่ามันมันมาตั้งแต่ทริปที่แล้วนะคะ ก็เลยเอามาแพ็คเดียวพอได้แบบ เผื่อจะกินน้ำพริกกะปิวันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหมูยอ หมูยอที่คนเวียดนามทำขายในโกเทนเบิร์กนะคะ พอดีตอนไหนไปถึงที่ร้านอ่ะ ซื้อของเสร็จกำลังจะออกมาเขาเอามาส่งพอดีนะคะ อันนี้คนที่โกเทนเบิร์กทำแล้วเขาบอกทำอร่อยมาก ก้อนนี้นะคะห้าสิบโครน น้ำหนักน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัม เดี๋ยวนะไอจะลองชั่งดูมีตาชั่งอยู่ โอ้ย ไอก็ประมาทเขาทุกคนครึ่งกิโล นี่ ครึ่งโลเป๊ะเลยค่ะ ว่าไป <laughs> เดี๋ยวว่าหรือจะทำยำหมูยอกินดีวันนี้ทุกคน เนาะทำยำหมูยอ <laughs> จากที่วางแผนจะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อทำยำหมูยอก็ดีนะง่ายๆดีนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ ในน้ำยะนางค่ะ แล้วก็ เอากะทิอร่อยดีมาหนึ่งกระป๋องไอ้หนึ่งหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ได้กุ้งมาค่ะ ได้กุ้ง เขาตัดส่วนหัวมาแล้วแต่มีเปลือกนะคะ กิโลหนึ่งค่ะ วันนี้ไอ้ก็ ด้วยความที่ไอ้ก็ซื้อของแบบเร่งรีบก็ไม่ได้พิจารณานะคะว่าเออ มันมีอะไร ที่น่าจะซื้อมาอีกนะคะ ด้วยความที่เราต้องซื้อของแบบรวดเร็ว ก็วันนี้จ่ายที่ร้านเอ่อเอเชียนะคะ สี่ร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ ตีไป สี่ร้อยสิบเก้า โครนนะคะ ทุกคน ที่แพงที่สุดก็จะเป็นกุ้งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โครนนะคะ แล้วก็ มะละกอลูกนี้นะคะ มะละกอลูกนี้น้ำหนัก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า กรัม ก็คือ เจ็ดขีดนิดๆนะคะ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ดห้า ตีไปว่า หนึ่งร้อยเก้า โครนค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ตีไปสัก สามจุดสอง หนึ่ง โครนแลกได้ สามจุดสอง บาทนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเงินบาทอะ แข็งแข็งตัวนะคะ ถ้าเทียบกับเงินเงินสวีดิชโครนเนี่ยนะคะ ทุกคน เงินบาทแข็งตัว เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เวลาไอส่งเงินไปเมืองไทยนะคะ ส่งเงินไปเงินเดือนไปให้แม่เนาะ ไอก็จะต้องใช้เงินโครนเนี่ยมากขึ้นนะคะ กว่าจะได้เงินเอ่อเงินเดือนให้แม่เนี่ยนะคะ ทุกคนก็ต้องใส่เงินโครนไปเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ไอก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันเป็นเรื่องของเอ่อ ระบบของเศรษฐศาสตร์มหภาคอะทุกคนมันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลย เออ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ มีทำได้อย่างเดียวก็คือตั้งใจทำงานขยันทำงานนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ ยกเว้นของกินอยากกินอะไรก็ต้องได้กินเพราะว่ากองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องนะทุกคนเนาะ เออ นั่นแหละ ตัวนี้มันมันยังอุ่นๆอยู่นะคะ เหมือนเขาเพิ่งจะนึ่งเสร็จค่ะ ไอ้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ข้างนอกก่อน ก่อนที่จะเอาไว้ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปดูกระเทียมป่าที่ไอปลูกไว้ตรงหน้าบ้านนะคะว่า หลังจากที่แดดออกหลายๆวันติดๆกันเนี่ยมันโตขนาดไหนแล้วนะคะ ขอเติมกำลังกำลังกาแฟแป๊บหนึ่งทุกคน อืม กาแฟดำค่ะ ไปค่ะไปดูผัก ตรงนี้ไอ้เพิ่งจะทำความสะอาดไปนะคะ เมื่อเช้านะคะ คือแดดมันสวยมากไอ้ก็เลยแบบพยายามที่จะออกมาทำอะไรนะคะทุกคน ถึงไอ้จะแบบไม่ค่อยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กับร่างกายตัวเองนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีพวก เหมือนเป็น ไลเคนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มอสนะคะ ขูดออก นี่มา นี่ทุกคนดูความโตของเขา นี่ โตขึ้นเยอะ โตมาพร้อมดอกเลย เนี่ยค่ะ นู่น แล้วตรงนี้เบี้ยมันน้อยๆ สวยมาก ไอ้บอกคนข้างบ้านให้มาตัดไปทำกิน <laughs> Hej Tony. Det finns ramslök här. Du får klippa, klipp. Plocka och blanda i um, crème fraîche och äta med grillkött eller sånt. Jättegott. Ramslök. Ha? Jo, du får, du får plocka. De är um, dags att plocka nu. Jag odlar många år nu, det, i år det blir mycket. <laughs> Ja, de kommer tillbaka vet du varje, varje år. นี่นะทุกคน แล้วก็ให้ดูนี่ เบี้ยมัน อันนี้เกิดจากเมล็ดใช่ไหม ปกติต้นมันเราปลูกข้างใน ทีนี้เมล็ดมันก็โน้มออกมา หมายถึงดอกอะค่ะทุกคน ดอกมันโน้มออกมาแล้ว เมล็ดมันก็ปลิวไปเนี่ยทุกคนดู เต็มขอบนั้นเลยอะ นั่นน่ะ มีแต่กระเทียมป่า อืม นี่นะดู แล้วกระเทียมป่าเนี่ย กวางไม่กัดกินนะ เนี่ยอะไรกัดกิน อันนี้ต้น ฟันสิงโตนะคะทุกคน แล้วก็ผักชีล้อมก็ขึ้นแล้ว ออกไปตะกี้พอดีคุยกับเพื่อนบ้านนิดนึงค่ะทุกคน โทนี่เขากลับมาจากทำงานพอดีนะคะ เอ่อ ไอเริ่มเริ่มปลูก เอ่อ ไอปลูกมันฝรั่งนะคะ ไอเอาจิ้มจิ้มลงไปในกระถางที่ไอเคยปลูกพวกมะเขือเทศนะคะ ปีที่แล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ในนี้มีหัวมันฝรั่งนะคะ อันนี้กระถางที่สอง ใส่เป็น กระถางละหนึ่งหัว นะคะ อันนี้ก็หนึ่งหัว นี่ก็หนึ่งหัว ตัวนี้ก็หนึ่งหัว ตัวนี้ก็หนึ่งหัว ดูมันจะงอกหรือเปล่านะ อืม ถึงเวลาที่จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ก่อนไปนะคะ อันนี้คือต้นกล้วยไม้นะคะ ซึ่งเอาวางไว้ตรงริมหน้าต่างหน้าบ้านนะคะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าช่วงนี้แดดมันร้อนจัดนะคะ แดดมันร้อนจัด แดดมันจ้ามาก แล้วเผอิญตัวนี้มันอยู่ติดกับกระจกใช่ไหมคะทุกคน แล้วกระจกมันก็ร้อน เนี่ยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น คือไอหายไปทำงานสี่วันเนาะ ไอก็ไม่ได้ดูแลพวกต้นไม้เลยช่วงสี่วันนี้เพราะว่าไอจะรดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง หรือว่าอาทิตย์ละสองครั้งอะไรเงี้ยค่ะทุกคน สี่วันรดน้ำทีอะไรเงี้ย ใบมันไหม้ค่ะทุกคน เหลืองไปหมดเลย ทุกต้น ทุกต้นเลยนะคะ ที่วางไว้ติดกับกระจก เนี่ยค่ะ มันไหม้หมดเลย ตรงปลายมันที่ชนกับกระจกนะคะ ไอก็เลยเอาเอาเอามาซ่อน เอามาซ่อนไว้ข้างในค่ะวันนี้ น่าสงสารมากเลย ตอนที่ไอไปเห็นมันเมื่อเช้าอ่ะ ประมาณสายๆสิบเอ็ดโมง ไม่ใช่เช้าสิ มันใบมันร้อนหมดเลยทุกคนเนี่ยดูมันไหม้หมดเลยค่ะทุกคนนี่ นะคะ ฝั่งเนี้ยที่เจอแดดที่เจที่เจอแดดแล้วก็ติดกับกระจกนะคะไหม้หมดทุกใบนะคะ ส่วนฝั่งนี้อยู่ด้านใน ก็ ยังเขียวอยู่นะคะ ยังเขียวอยู่ แต่ใบล่างนี้ก็ไหม้แล้วนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็กำลัง <laughs> แตกดอกออกมาแล้วค่ะ โอเค อัปเดตให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนวันนี้ ก็นั่นแหละค่ะไอก็ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไอก็ขอสวัสดีทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย <laughs>